คลิปที่ผ่านมาเราได้ไปดูวิธีการอ่าน dress code ของแบรนด์ระดับตำนานอย่างหลุยส์วิตตองกันไปแล้ว คลิปนี้ SF Brandname รับซื้อฝากขายกระเป๋าแบรนด์เนมของแท้มือสอง จะขอพาเพื่อนๆไปดูวิธีการอ่านปีของแบรนด์สุดคลาสสิกอย่าง Chanel แบรนด์ที่ผู้หญิงทั่วโลกต่างใฝ่ฝัน อยากจะได้มันมาครอบครอง แต่ก่อนที่เราจะไปซื้อกระเป๋า ก็ต้องศึกษาข้อมูลกันเพิ่มเติม กับการเช็คเลขโฮโลแกรมของกระเป๋า Chanel ในแต่ละใบว่า Serial Number มีหน้าตาเป็นอย่างไร รหัสขึ้นต้นด้วยเลขไหน เป็นปีไหน เพื่อให้รู้ที่มาของกระเป๋าที่เรากำลังจะได้เป็นเจ้าของ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ กดติดตาม และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอเลยครับ โดย Hologram Chanel Serial Number Guide จะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงเวลา นั่นก็คือ ในช่วงเวลาแรกกระเป๋าที่ถูกผลิตตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ไปจนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด จะระบุตัวเลขบนสติกเกอร์เป็นจำนวน หก หลัก และในช่วงเวลาต่อมาตัวเลขบนสติกเกอร์จะระบุเป็นจำนวน เจ็ด หลัก เช่น กระเป๋าที่ถูกผลิตตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ไปจนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด จะขึ้นต้นด้วยเลข หนึ่ง กระเป๋าที่ถูกผลิตตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ไปจนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ จะขึ้นต้นด้วยเลข สอง กระเป๋าที่ถูกผลิตตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ไปจนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก จะขึ้นต้นด้วยเลข สาม ตามลำดับ จนมาถึงช่วงเวลาสุดท้าย กระเป๋าที่ถูกผลิตตั้งแต่ปีคศ สองพันห้า จนถึงปัจจุบัน จะมีการระบุตัวเลขบนสติกเกอร์เป็นจำนวน แปด หลัก อย่างในช่วงปีคศ สองพันห้า ไปจนถึงปี สองพันหก จะขึ้นต้นด้วยเลข หนึ่งศูนย์ ในช่วงปีคศ สองพันหก ไปจนถึง สองพันแปด จะขึ้นต้นด้วยเลข หนึ่งหนึ่ง ในช่วงปีคศ สองพันแปด ถึง สองพันเก้า จะขึ้นต้นด้วยเลข หนึ่งสอง ตามลำดับ จนมาถึงช่วงกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะขึ้นต้นด้วยตัวเลขล่าสุดอย่าง สามหนึ่ง ส่วนรหัสกับปีทั้งหมดก็จะเป็นไปตามรูปที่เราได้ขึ้นให้เห็นกันนี้ และเพียงเท่านี้เราก็จะสามารถบอกได้แล้วว่ากระเป๋า Chanel ในมือของเรา นั้นเป็นกระเป๋าที่ผลิตในปีไหน ถ้าซื้อกระเป๋าแบรนด์ Chanel รุ่นคลาสสิกจากร้านมือสอง การจะเจอกระเป๋าที่ผลิตมาแล้วเป็น สิบ ปี ก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลก เพราะแบรนด์ Chanel สวยทน ล้ำยุค ล้ำสมัย ถือตอนไหนก็ไม่เอา พร้อมกับราคาที่ขึ้นทุกปี ใช้งานพร้อมกับการลงทุนไปในตัว กับแบรนด์สุดยอดคลาสสิกอย่าง Chanel คลิปหน้า SF Brandname จะพาไปชมกระเป๋ารุ่นไหนนั้น กดติดตามไว้รอเลยครับ